สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้ Family hansa วันนี้มาอยู่ที่ไหนลูก ตลาดบ้านแม่เท่า วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอทุ่งสงใช่ไหมครับ เราจะพามาเที่ยวตลาดสด
แล้วก็แล้วก็มีน้องเพลงร่วมขึ้นมาด้วย
มีน้องเพลงด้วย น้องพีเติ้ลใช่ไหมครับ น้องเชฟน้อยไทเติ้ลนั่นเอง น้องเพลงสวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องเพลงจะมาเที่ยวตลาดด้วย พี่เติ้ลจะพาน้องมาเที่ยวตลาดด้วยอ่ะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันว่ามีอะไรน่ากินมั่ง ไปดูขนมด้วย โอเคไหมพี่เติ้ลกินเปล่าโอเค แล้วเดี๋ยวเรา
กิน
เดี๋ยวเดินเสร็จแล้วก็ไปหาแม่เท่าเนาะโอเคไป โอ้แล้วโกดูไส้อะไรครับ
สีขาวมะพร้าวอ่อนนะคะส่วนชั้นไส้ถั่ว
ไม่ใช่ถั่วขายยังไงกล่องกล่องเท่าไหร่
กล่องละยี่สิบจ้ะ
ขนมขนมโคเหรอ
ค่ะ
อันนี้ข้างนอกเป็นแป้งอะไรครับ แป้งข้าวเหนียว ที่เขาเรียกว่าขนมหัวล้านใช่ไหมพี่เติ้ลรู้จักไหมขนมหัวล้าน
หัวร้านนี่หัวร้านที่นี่เหรอ
นี่ขนมนี่เห็นไหม
ขนมเคยไม่มีมะพร้าว
ขนมหัวล้าน
ไม่เคย
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นอ่าโอเคเอากล่องนึง
พ่อทำไมอันสีฟ้ามันทำมาจากอะไร
ทำมาจากอะไร
ใช่ค่ะ
โอเค โอเคทำมาจากอัญชันโอเคครับไปไปต่ออันนี้ร้านหมูปิ้งพี่เติ้ลกินหมูปิ้งไหมครับทำไมถึงทำแบนๆแบบนี้ครับ ให้มันแบนๆ
อ๋อ มันจะได้สุกง่ายอะค่ะ
อ๋อ จะได้สุกง่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละห้าค่ะ
ไม้ละห้าบาท
ตอนนี้ก็ได้ร้อนๆอยู่
นี่ อ่าโอเค เอากี่ไม้ พี่เติ้ลเอากี่ไม้ครับลูก
สาม
สามไม้ อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะโกไม่รู้
ร้านหมูปิ้ง
อืม อันนี้หมักก่อนกี่คืนนะครับโก
หมักคืนเดียว
คืนเดียว
ครับ
อันนี้หมูหมักสวยจัง ไม่เหมือนร้านอื่นเลย แต่ในร้านอื่นเขาจะแบบ
นี่ นี่ทำเองอ่ะ
ทำเองใช่ไหมก็อืมแต่ร้านอื่นเขาจะรับมาส่งมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับทำเอง ครับครับ
อ๋อโอเค ไม้ห้าบาทเอง ถูกมาก
ห้าบาทเองลงทุนไหม
ฮะ
ลงทุนสิคะ
ทำเปล่า
ลงทุนไหม
<laughs> น้องจะกินไหม
ให้ยี่สิบไปเลย
ยี่สิบไปเลยเหรอ กินหมดหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้เงินยี่สิบ
เอาข้าวเหนียวได้ไหม อ๋อ โอเค
ไม่ใช่ไหมยี่สิบไปไหน
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ไก่ทอดอยู่มานานมากแล้วอร่อยมาก
เออ ที่ขายมากี่ปีแล้ว
ตกห้าสิบปีแล้ว นะ
ห้าสิบปีแล้วเหรอ โอ้โห
มานานมากแล้ว
ไก่ทอดห้าสิบปี เนี่ยมาทุ่งสงนี่ต้องเจอ
แล้วแม่ค้าแม่ค้าตอนนี้เจ็ดสิบ
ที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิชาเลศ
อ๋อ คุณพี่ยุพเลศร้านไก่ทอดยุพเลศอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อ อาจจะไม่มีชื่อหน้าร้านแต่ว่าแบบอยู่มานี่มาห้าสิบปีแล้วนะครับเป็นร้านไก่ทอดที่ ที่คู่กับอำเภอทุ่งสงเลยพีเติ้ลชอบไก่ทอดไหมลูก ชอบไก่ทอดไหม แล้วกินหรือเปล่า กินมาทุกครั้งต้องกินร้านนี้ใช่ไหมโอเค นะครับอันนี้ก็ ร้านแนะนำนะครับร้านไก่ทอด
พี่จับพี่จับ
ถูกด้วยชิ้นเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบยี่สิบห้าค่ะ
ชิ้นยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบห้าบาท นะครับโอเคพี่ขอบคุณครับ
เอ้ย นี่มันค่ะนี่มันพายนี่
ขนม
คล้ายๆพายอ่ะ
อันนี้ขนม
ขนมด้วง
อันนี้ขนมอะไรครับ
ขนมด้วง
อันนี้ขนมด้วง
จะไม่รู้จัก
อันนี้ขนมด้วง เออนี่ไม่รู้จักเหมือนกัน
เออขนมด้วงเหมือน
อันนี้ครับเหมือนกันไหม
คล้ายๆตัวด้วง
อันนั้นข้าวเม่าค่ะ
อันนี้ข้าวเม่าอันนี้ข้าวเม่าเหมือนกันครับ
รู้คล้ายๆตัวด้วงเหรอ
นี่ไงขนมด้วงครับ
คล้ายๆตัวด้วง
น้องกินเปล่าพี่ต้นกินไหม อันนี้ทำจากอะไรครับ
แป้งค่ะ มะพร้าว
มีไส้ไหมอ๋อแป้งแบบคลุกผสมกับมะพร้าวแล้วก็เอามาทอดเหรอครับ อ๋ออันนี้พี่อะไรเอ่ย
ที่หนาจ้ะ
พี่นาอ่ะ ร้านขนมขนมบ้านๆหรือขนมโบราณพี่หนา นะครับอยู่ในอำเภอทุ่งสง
ค่ะ
อันนี้ครับเขาเรียกขนมอะไร
นั่นขนมลูกระเบิด
ลูกระเบิด มีไส้ไหม
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่วอย่างเดียวใช่ไหมครับถั่วเหลืองใช่ไหม
อะไรหรอนี่คือขนมอะไรอ่ะ
อ๋อถั่วเหลืองบดอย่างเดียว ขนมอันนี้ขนมลูกระเบิดครับ เอาเปล่า ใช่ โอเค แล้วก็จะมีขนม
นี่เป็นระเบิด
อันนี้ก็ อันนี้ขนมทัน อ๋อโอเค ได้ได้ มาทานขนมได้โอเคขอบคุณครับจี้ขอบคุณครับ ชื่อโกอะไรครับ
ตัวนี้
โกนี้อืมอันนี้ร้านขนมบักทุกสงโกนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบกว่า
ตั้งแต่ขายลูกเท่าไหร่
ลูกละสามบาท
ลูกละสามบาทเดี๋ยวนี้ครับ
แปดบาท
เมื่อไหร่จะสิบ เมื่อไหร่จะสิบบาท
คงไม่นานแล้วแหละ
ไม่นานแล้วเปิดทุกวันไหม
วัน
ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยหรือว่าแล้วแต่ไปธุระ
แล้วแต่ไปธุระ
อ๋อโอเค อันนี้มีสูตรไหม มีสูตรสูตรของใครครับโค้นี้เองหรือว่ามาจากคุณพ่อคุณแม่
ของบรรพบุรุษ
อ๋อ อันนี้เป็นร้าน ร้านขนมบักที่อร่อยที่สุดในทุ่งสงใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนั้นเลย ก็เท่าที่กินก็ไม่น่าจะมีที่ไหน เท่ากับของคุณนี่นะ ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวมาดูมาดูวิธีการทำกัน นะครับ ช้าๆตัวนี้ช้าๆไม่ต้องตื่นเต้นนะ อ่า ใส่แป้งก่อน อันนี้เครื่องที่ปรุงแล้วใช่ไหม เนี่ยมือไม้สั่นเชียว โอเคไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น อ่าโอเคก็นี่เสร็จหนึ่งอันนะใช้เวลานานไหมลูกหนึ่งลูกคนนี้
ก็ไม่นาน
ประมาณ สักห้านาที
ได้
อ่าต่อลูกห้านาทีนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้บริโภคก่อน
ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
มาซื้อบ่อยไหมโกะ
บ่อยครับ
อร่อยไหม
สุดยอด
ขนมหมักร้านนี้
ครับ สุดยอด
ซื้อมาตั้งแต่
ตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ตั้งแต่ลูกละกี่บาท
ลูกละ สี่บาทมั้งสี่บาทห้าบาท
สี่บาท ทันช่วงลูกละสี่บาท
ใช่ครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
อืมของดีของดีเมืองทุ่งสงอ่าขนมหมักนะครับโอเคขอบคุณมากโกขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
อันนี้พี่พี่อะไรเอ่ย พี่พี่อะไรครับ พี่พี่ชื่ออะไร พี่เฮีย
ชื่อเป้า
พี่เป้าเป็น
ไม่ต้องอ่ะ น้องไม่ต้อง
<laughs> เนี่ยเราจะส่งเสริม
พี่เป้าเป็นเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย
ไม่เผือ เป็นผู้ช่วยของโกนี้ เป็นผู้ช่วยของโกนี้อ่านอกเหนือจาก จากอ่าขนมหมักแล้วก็จะมี อันนี้ขนมอะไรอ่ะจี้
อะไรคะอันนี้เขาเรียกเต้าคั่ว
เนี่ย
เต้าคั่ว
เต้าคั่วเหรอ
ค่ะ
เอออันนี้ขนมเต้าคั่วนะครับใครเคยทานมั่ง ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ในนี้มีอะไรมั่ง
มีแตงกวามีเส้นหมี่
มีแตงกวามี
อ๋อมีเส้นหมี่มีไข่ มีผัก
กี่บาทสิ
น้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มมีน่าจะน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มเปรี้ยว คนนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
กลัว
เต้าคั่วเออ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 นี่เป็นขนมบ้านๆน่ากินดี นะครับยี่สิบห้าบาทเอง เดี๋ยวต้องลองไปทานสักถุงหนึ่ง นะครับ แม่ค้าเราก็ขี้อาย นะครับโอเควันนี้เราสั่งโกนี้ไปหกลูก นะครับก็จะพรุ่งพรุ่งนี้เปิดด้วยเนาะ อ่าเปิดทุกวันเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดยกเว้นที่ไปธุระ หรือว่าไปโอนที่ดินอย่างเงี้ยโกนี้บอก โอเคครับ โกนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีได้ครับ ร้านขายไก่ บริเวณในตลาดสดครับบริเวณในตลาดสด
อะไรลูก
ปลาชิงชัง ไข่ ร้านขายผัก
สวัสดีค่ะ Family hansa ค่ะ วันนี้จะพาเดินตลาดอำเภอทุ่งสงนะคะ รับช่วงต่อจากคุณพ่อและคุณลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนเช้ากันนะคะ ว่าของตลาดสด อำเภอทุ่งสงนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ผลไม้เก็บมาเองมาขายเองนะคะเห็นไหมคะ สดๆทั้งนั้นเลย อ่า บรรยากาศเช้าๆผู้คนก็จะคึกคักนะคะสตอค่ะสตอใครชอบกินสตอ
อะไรจ้า
นี่ค่ะร้านขนม
ร้านขนมหวานค่ะขนมไทยนะจ๊ะ
ขนมไทยนะคะ เห็นไหมคะแม่ค้าใจดีติดต่อได้นะคะตลาดทุ่งสงนะคะ
นี่ค่ะห้าบาทค่ะ
เห็นไหมคะห้าบาทห้าบาทนะคะห้าบาท ร้านนี้อยู่มานานแล้วนะคะเก่าแก่แล้วนะคะ
อยู่มาหลายปีแล้วจ้า
อยู่หลายปีเห็นไหมคะนะ
นี่ขนมชั้น ที่กรุงเทพหากินยากในนี้นะ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะคะ
ขนมน้ำด่าง
อืมน้ำด่าง
ก็เดี๋ยวค่ะ
อ่านี่ข้าวเหนียวค่ะ นะคะน่ากินมากเลยราคาไม่แพงด้วย
สิบบาทห้าบาทเองค่ะ
บาทห้าบาท อันนี้อันนี้เท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
เดี๋ยวน้องมาเอานะ
จ้า
เอาเป็นดอกไม้ได้ไหม
ดอกไม้ปียี่สิบ
อ่ายี่สิบค่ะเดี๋ยวเหมานะคะ
โอเค จัดไปค่ะ
อ่าสั่งไว้ก่อนค่ะ อืมนี่ค่ะไปต่อค่ะ นะคะผักพื้นบ้านผักพื้นบ้าน ยามเช้า นี่ก็ร้านขนมหวานนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง เทศกาลเดือนสิบนะคะร้านขนมจีน ก็จะเห็น ทองลานะคะหนูบ้าที่ขายกันเกลื่อนนะคะช่วงนี้เพราะว่า ใกล้เทศกาลแล้ว นี่ขี้เหล็กขี้เหล็กลวกแล้ว ไปต่อค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตลาดยามเช้านะ ปลาค่ะปลา ไปนะ อันนี้ปลาดุกนี่ค่ะยังไงคะ ไป ไปไว้ทอดดีกว่า อันนี้อะคะอันนี้ปลาอะไรคะ
ปาจีจ้า
ปลา
ปาจีจ้า
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
โลร้อยยี่
เดี๋ยวเรามาเลือกปลากันนะคะ ผลไม้เยอะแยะค่ะ ปลาทูตัวใหญ่มาก แวะดูก่อนเห็นไหมคะ อ๋อปลาทูตัวใหญ่ อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ ด้านตัวละ ใหญ่มากนะคะ เช้าเช้าตลาดทุ่งสงนะคะแวะมาได้ มาโซนผลไม้ นี่พริกนะคะ ผลไม้นะคะอยู่ฝั่งโน้น เห็นไหมคะใกล้เทศกาลแล้ว ใกล้เทศกาลแล้วขายดีไหมคะ ใกล้เดือนสิบแล้ว นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าทองนะคะ อันนี้หนมบ้า อันนี้อันนี้ ดีซัมนะคะอันนี้คือดีซัม อันนี้ก็ดีซัมไหมคะ อันนี้อะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ไอ้นั่นต้มไอ้เรื่องอะไรไก่ปลา
ไข่ปลานะ
ปลาจ้ะ สามสิบไม่สามสิบ
อืมนะคะ ไปต่อนะคะเดี๋ยวเราก็มาแวะซื้อกัน เนี่ยอันนี้อันนี้ต้องมีตั้งนานตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเลยตั้งสามสิบปีแล้วนะคะขายตรงนี้อยู่ก็คือมีนี่เป็นถุงน้ำผลไม้เป็นถุง เห็นไหมคะน้ำเป็นไม้เป็นถุง ยางนกนะคะ อันนี้วุ้น
อันนี้หุ่น
วุ้น สำเร็จรูปแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ไปตึ้งแค่น้ำแข็งกินได้เลย
ไปนำแป้งกินได้เลย
เออกินน้อย
อันนี้ถุงอะไรคะ
ยี่สิบ
เอาเอาวันนี้ถุงนึงค่ะ แล้วก็นี่น้ำนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ไทยพา บ้างเอ่ยใครทันบ้างเอ่ยน้ำผลไม้เป็นถุง ถ้าอยากซื้อมาที่เลยค่ะ ตลาดทุ่งสงนะคะ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ต้องสี่บาท
ถุงสี่บาท
ดีใจใช่บอก
นี่ อันนี้ร้านขายไก่นะคะ อยู่อยู่อยู่ข้างนอกนะคะ ตรง เส้นของตลาดสดอำเภอทุ่งสงนะคะ ไม่ได้ด้านในตลาดนะคะ แม่ค้าใจดีติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้นะคะ ร้านขายไก่ไก่ตัวใหญ่นะคะ สดสดวันนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะมาชูให้ดูว่าเหลือตัวเดียวแล้ว โอเค สวัสดีค่ะนี้บรรยากาศตลาดสดด้านในนะคะ จะมีด้านในกับด้านนอก ด้านในนี่จะเป็นข้างในที่มีหลังคา มีอะไรเรียบร้อยนะคะ งั้นเราไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องแกง ไปกัน เดินไปเลย ไปซื้อเครื่องแกงนะคะ อาเงียบสวัสดีค่ะ มาเมื่อเช้าค่ะ
ไอ้นี่เราเลยนี่วัวนี่ดัน
โอ้คนสวยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เห็นไหม เห็นบรรยากาศ <laughs> เป็นคนสวยไหมคะแม่ค้าใจดีนะคะซื้อได้นะคะน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า <laughs> ด้านในก็จะมีขายไตปลานะคะแบ่งขายนี่ดูนะคะ ปลาเค็มไตปลาพุงปลาดีปลานะคะเลือกซื้อได้ นี่แบบถุงใหญ่ก็มีนะคะถุงเล็กก็มีนะคะเลือกสรรได้ตามที่ชอบ ซื้อเครื่องแกง เอาแกงผีแกงผี
ตัวผีเทศแมว
กับคั่วผีเทศ มีเครื่องแกงเลือก อันนี้เครื่องแกงส้มเห็นไหมคะอันนี้
น้ำพริก น้ำพริกน้ำไหลเลย
น้ำพริก
อ๋อ พริกไก่น้ำจีน
เอาค่ะนี่เดี๋ยวมาย่าน ย่านไก่ย่าน พวกปลาพวกอะไรนะคะ ชิ้น ตอนนี้มาซื้อปลาก่อนนะคะ นี่ รอปลาอยู่นะคะ ตัวหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะกิโลไม่ถึงกิโลกับตัวเก้าสิบบาท ราคาไม่แพงตัวใหญ่มาก สดๆนะคะ ในตลาดสดอำเภอทุ่งสงนะคะ ปลาแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค สนุกไหมลูก สนุกสนุกครับ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดบ้านแม่เฒ่าใช่ไหมครับ โอเค สนุกมากเลยได้ของกินเยอะแยะเลยใช่ไหม มี ของฝากด้วยใช่ไหมลูก ของฝากให้พี่ๆเขาด้วยเนาะ โอเค ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยวคราวคราวคราวหน้าครั้งต่อไปเราไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามช่อง Family hansa ด้วยนะครับ โอเคไหมลูก โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย